แอนนาสมิทพาเที่ยวนะคะ วันนี้นะคะพามาจังหวัดนครนายกค่ะทุกคน เป็นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ซึ่งแอนนาเคยทำแล้วนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ แต่คลิปนี้แอนนาจะพามานั่งรถกอล์ฟชมสันเขื่อนกันค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าจะสนุกแค่ไหนตามกันไปเลยค่ะทุกคน ใช้เวลาเดินทางนะคะ จากกรุงเทพถึงนครนายกนะคะ ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะทุกคน ถึงแล้วค่ะเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
ถึงบริเวณด้านบนแล้วนะคะทุกคนค่ะ
คุณขา <laughs> คุณขามาแล้ว
มาเดี่ยวค่ะ
ไป เดี๋ยวจะไป
คุณชบา คุณนายแม่นะคะ แล้วก็คุณน้องค่ะสวยๆลุย ไปไหนอะไปถูกเหรอ
Wow. เข้าไปบริเวณด้านหน้านะคะ ก็มีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะ อันนี้คือส่วนด้านหน้าของร้านกาแฟนะคะ ก็ชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปกันไปนะคะ ถึงที่จำหน่ายตั๋วแล้วค่ะ
ไหนคะ
350 บาท
ได้1 ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่สำหรับ4ที่นะรถกอล์ฟ4ที่คันนี้เลย
ลุย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยบอกนะคะว่าต้องขับยังไงนะคะ แล้วก็แนะนำด้วยนะคะว่าบริเวณด้านข้างนะคะ ตลอดด้านซ้ายมือก็คือห้ามจอดนะคะ
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขับรถไปที่ไหนนะ สันเขื่อนใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไป ลุยดีกว่า วันนี้เปลี่ยนแนวการขับรถเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ มาขับรถไดส์หน่อย
โอ้โห
ไดกอล์ฟ
จุดบริการจำหน่ายตั๋วรถกอล์ฟนะคะ 4 ที่นั่งนะคะ จะอยู่ที่ราคา 350 บาทนะคะ 6 ที่นั่งนะคะ จะอยู่ที่ราคา 500 บาทนะคะ
แม่ ลูกสาวขับรถให้นั่งใช่ไหมคะ ลูกสาวขับครั้งแรกค่ะ เขามันเป็นเหมือนลายลวดลายเลยเนาะเขาข้างล่างอะเนาะ วิวสวยจังเลย
จุดบริการพักรถนะคะ จะมีตลอดทางนะคะ แต่จะอยู่ทางด้านขวามือนะ ของที่จอดรถนะคะ นี่แอนนานะคะ แอบลงมาโดนเจ้าหน้าที่มาเตือนด้วยนะคะ <laughs> ว่าห้ามลงมาถ่ายรูปบริเวณนี้นะ เลยต้องรีบขับรถออกไปอย่างไวเลยค่ะ ไปจอดในที่ที่เขาให้จอดนะคะ กอล์ฟที่เขาให้เช่านะคะ ก็คือสามารถขับเองได้นะคะ ใช้เวลาในการขับนะคะ ชิลๆไปเลย 1 ชั่วโมงค่ะ สุดทางรถนะคะ ก็จะมีบริการเป็นร้านนะคะ สมูทตี้ปั่นเย็นๆชื่นใจนะคะ ให้บริการสามารถเข้าไปชิมได้จ้า เดินทางชิลมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ คุณแม่อยากทานน้ำเปล่านะคะ ก็เลยแวะซื้อของบริเวณด้านหน้านะคะ จะมีร้านค้าจำหน่ายน้ำนะคะ
อย่างเดียวเหรอ
นั่งรถชมริมเขื่อนก็มีนะ แต่ให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตาเลิกเท่านั้นนะคะ ค่าบริการคนละ 30 บาทค่ะ เรามาคลายร้อนกับน้ำตกเย็นๆกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะแอนนากำลังจะเดินทางไปน้ำตกนางรองฝั่งขวานะคะ เข้าไปบริเวณด้านในคือแอบเสียใจนิดๆค่ะ เพราะว่าน้ำมันน้อยเนาะมาจังหวะช่วงน้ำน้อยก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ ไปที่บริเวณด้านล่างของสันเขื่อนดีกว่าค่ะ บริเวณด้านล่างของสันเขื่อนนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากมายเลยค่ะ มาเล่นน้ำกัน แอนนาก็หิวแล้วค่ะ จัดไปเลยค่ะ เนื้อกระทะร้อนๆค่ะ ก่อนลงเล่นน้ำนะ จัดไปเลยจ้า ก็เช่าห่วงยางนะคะ จะมีคุณลุงนะคะ คอยให้บริการเป็นห่วงยางนะคะ อันละ 100 บาทค่ะ น้ำใสมากๆเลยค่ะทุกคน เราก็มาตั้งที่พักกันตรงนี้เลยนะคะ ชื่นใจสุดๆ อยากจะบอกว่าน้ำเย็นมากๆนะ ได้ยินเสียงน้ำไหลรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นสถานที่เล่นน้ำนะคะ ที่แอนนาแนะนำอีกที่หนึ่งเลยค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วสิ ยังสนุกอยู่เลย
กลับแล้วค่ะ
จบไปแล้วนะคะ กับทริปเที่ยวนครนายกในครั้งนี้นะคะ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกไปด้วยกันนะคะทริปหน้าแอนนาสมิทจะพาไปไหนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนาสมิทด้วยนะคะ แล้วเจอกันในทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย